ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ แปดสิบเก้า ช่วงที่สอง ความเดิมจากตอนที่แล้ว wanglin ได้ทำการเชื่อมโยงเรียกร่างกายหลักเทพโบราณให้ฟื้นตื่นขึ้นอีกครั้งหลังจากหลับไหลเป็นเวลาอันยาวนานจากเหตุการณ์ที่ลีหยวนสำนักเฉวยยี่และอสูรเผ่ามารยักษ์ได้ลักลอบซุ่มโจมตีดักรอรุมทำร้ายทำให้ร่างรองอวตารได้รับบาดเจ็บสาหัสจิตวิญญาณดั้งเดิมแตกสลายทำให้ร่างกายหลักได้รับผลกระทบไปด้วยขาดการเชื่อมต่อและหลับไหลไปเป็นเวลาอย่างยาวนานเหตุการณ์จะดำเนินไปเช่นไรมาติดตามรับชมรับฟังกันต่อได้เลยครับขณะนั้นผู้เฒ่าตุ้นเทียนก็พลันเหลือบไปเห็น wanglin กำลังลืมตาขึ้นเห็นแล้วรู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันทีและเอ่ยขึ้นว่าสหายน้องเซิงเจ้ายังไหวอยู่ไหมเหมือนร่างกายของเจ้านั้นจะแบกรับไม่ไหวแล้วจริงๆเจ้าควรหยุดพักดูดซับพลังปราณนี้เสียก่อนนะเจ้าหนุ่ม wanglin ได้ฟังทันไรนั้นก็ได้ทำการหยุดพักดูดซับพลังปราณทั้งหมดที่ผู้เฒ่าตุ้นเทียนบอกกล่าวแท้จริงแล้ว wanglin เขาไม่ได้คิดเช่นนั้นเขาแค่ต้องการหยุดพักเพื่อรอโอกาสใหม่และดูดซับมันอีกครั้งเขาไม่ใช่คนโง่ที่โลภมากที่จะดูดซับพลังทั้งหมดในคราเดียวที่ที่เขามีโอกาสขณะพลันลืมตาขึ้นดวงตา wanglin ก็สว่างวาบวาบและเปล่งรังสีแผ่ประกายสายตาอันเยือกเย็นคู่นี้ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นแล้วเขาได้เปล่งออร่ารัศมีสังหารออกมา wanglin ได้รับรู้ถึงพลังปราณทรงพลังอันแข็งแกร่งในร่างกายนี้ที่ได้จากการฝึกบ่มเพาะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ค้างคาอยู่ในใจเสมอมานั่นก็คือลีหยวนและเขตแดนสีชาเขาก็หันชำเลืองกวาดสายตาไปมองในทิศทางตอนใต้ของดาวซูซาคุมันเป็นตำแหน่งที่ตั้งของสำนักชเวยี่ตั้งอยู่เขามองด้วยความโกรธก้าวร้าว wanglin เขาเป็นคนเด็ดขาดไม่พูดเยอะคำไหนคำนั้นเขาไม่เคยต่อแย่ผู้ใดหากคนผู้นั้นไม่ได้มาก่อกวนเขาก่อนถ้าหากยังตามราวีระรานไม่เลิกคนผู้นั้นก็ถึงคราวต้องชะตาขาดแล้ว wanglin จะตามเอาคืนคนผู้นั้นอย่างเอาเป็นเอาตายร้อยเท่าพันเท่าอย่างสาสมให้ตายกันไปข้างหนึ่งเขามีบุคคลที่ต้องแก้แค้นอยู่คนผู้นั้นคือหลี่หยวนเฟิงเจ้าสำนักชเวยี่เป็นอาจารย์ที่รักของผีเสื้อสีชาติขณะสายตากำลังก้าวร้าวอยู่นั้นก็มีเสียงหนึ่งหันมาเอ่ยขึ้นว่าเซิ่งหนิวดวงตาที่ก้าวร้าวก็มารายจางหายไป wanglin ก็หันไปมองทางผู้เฒ่าตุ้นเทียนและเอ่ยขึ้นว่าขอบคุณท่านอาวุโสสำหรับของขวัญทั้งสามชิ้นนี้หากมีสิ่งใดที่ท่านต้องการให้ผู้น้อยทำโปรดบอกมาเถิดผู้น้อยจะทำให้ดีที่สุดผู้เฒ่าตุ้นเทียนก็เอ่ยขึ้นสหายน้องเซิงเหตุผลที่ข้าให้ของขวัญเจ้าสามชิ้นนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากหากเจ้าไม่ได้มาที่สำนักหลอมวิญญาณของข้านี้ยังไงข้าผู้เฒ่าก็คงออกไปตามหาเจ้าอยู่ดี wanglin มองไปที่ผู้เฒ่าตุ้นเทียนด้วยความอิ่มเอมผู้น้อยได้ยินข่าวลือมาสักพักแล้วว่ามีเซียนขั้นตัดวิญญาณของสำนักหลอมวิญญาณตามหาคนที่ได้สังหารเซียนขั้นตัดวิญญาณของสำนักแต่ผู้น้อยไม่คิดว่าเป็นท่านผู้เฒ่าตุ้นเทียนเอ่ยสหายน้องเซิงเจ้ารู้ไหมว่าทำไมที่นี่ถึงมีแคว้นเซียนระดับห้าน้อยกว่าสิบแห่งบนดาวเคราะห์ดวงนี้แม้ว่าแคว้นซูซาคุจะควบคุมพวกเรามาอย่างยาวนานแล้วก็ตามเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่แคว้นซูซาคุจะมาครอบครองพวกเรา มันมีแคว้นทั้งหมดหกแคว้นเป็นแคว้นเซียนระดับหกและเป็นแคว้นสำนักหลักในดาวเคราะห์ซูซาคุแห่งนี้ก่อนที่ศิษย์ต่างๆจะกระจายตัวออกไปสร้างแคว้นของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันศิษย์หลักของทั้งหกสำนักนี้ได้รับอนุญาตให้สร้างแคว้นระดับห้าขึ้นได้สำนักหลอมวิญญาณของเราก็คือกลุ่มแรกของแคว้นเซียนระดับห้าที่อยู่ในนั้น wanglin ยังคงรับฟังสงบนิ่งไม่โต้ตอบอะไรผู้เฒ่าก็ได้เอ่ยต่อไปว่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีคนเก่งเกิดขึ้นในแคว้นเซียนระดับห้าของเราที่พอจะท้าทายสามารถขึ้นเป็นแคว้นระดับหกได้พวกซูซาคุจะส่งคนมาถล่มให้สิ้นซากและถดถอยลงไปตอนนี้เราได้สูญเสียแคว้นของตนเองไปนานแล้วและก็แค่มีตัวตนเป็นเพียงแค่สำนักหนึ่งเล็กๆเท่านั้นในแคว้นเซียนระดับห้านี้ wanglin ครุ่นคิดเงียบๆผู้เฒ่าเอ่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงอันสั่นคลอนว่าการที่จะเป็นแคว้นเซียนระดับหกนั้นถือว่าเป็นความฝันอันสูงสุดของบรรพบุรุษและบรรพชนรุ่นแรกของเราณสำนักหลอมวิญญาณแห่งนี้ wanglin รับฟังเรื่องราวทั้งหมดและก็เริ่มประติดประต่อเรื่องราวต่างๆได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับดาวเคราะห์ซูซาคุดวงนี้หลังจากนั้น wanglin ก็เอ่ยกล่าวออกไปว่าท่านผู้อาวุโสทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านกล่าวมานี้มันเกี่ยวกับข้าหรือไม่ข้าน้อยก็แค่เซียนขั้นตัดวิญญาณเท่านั้นไม่สามารถจะไปต่อกรกับผู้ใดได้ผู้เฒ่าตุ้นเทียนครุ่นคิดอืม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 หยุดคิดชะงักและเอ่ยขึ้นว่าใช่หรือจริงหรือเจ้าหนูเซิงก็เจ้าไม่ใช่หรือที่เป็นหนึ่งในสี่คนนั้นของผู้เฒ่าหยุนเช่จือที่ท้าชิงเป็นผู้ถูกเลือกให้กลายเป็นซูซาคุคนต่อไปถ้าไม่ใช่เจ้าและจะเป็นใครกันเล่าพร้อมกับหยิบรูปไม้แกะสลักมาให้ wanglin ดู wanglin ทำหน้าอึมครึมขมวดคิ้วอย่างเคร่งเครียดและคิดในใจว่าอ๋อเป็นตาแก่เท่านั้นเองบุคคลผู้นี้เป็นบุคคลที่เคยให้หมวกฟางบัฟแก่ wanglin ในตอนนั้นหมวกฟางที่สามารถบัฟอำพรางความซ่อนเร้นระดับการฝึกตนในระดับเดียวกันได้ wanglin พอรู้ชื่อตาเฒ่าสกปรกหยุนเช่จือ wanglin ถึงขั้นตกตะลึงและใบหน้าดูประหลาดใจยิ่งนักไม่น่าเชื่อว่าตาเฒ่าผู้นี้จะมีระดับฝึกฝนตนแข็งแกร่งทรงพลังเช่นนี้เขาคือหยุนเช่จือศิษย์น้องของซูซาคุคนปัจจุบัน wanglin หันมองหน้าผู้เฒ่าตุ้นเทียนและเอ่ยขึ้นว่าที่ท่านให้ของขวัญทั้งสามชิ้นแก่ผู้น้อยนี้เป็นเพราะตาเฒ่าลึกลับสกปรกหยุนเชื่อจือใช่หรือไม่ผู้เฒ่าเอ่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ทันใดนั้นเองผู้เฒ่าตุ้นเทียนก็เอ่ยขึ้นว่าไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครเซิ่งหนิวหรือ wanglin นั้นไม่สำคัญแม้ว่าหยุนเชื่อจือจะขอข้าข้าก็ไม่ได้สนใจตั้งแต่ก่อตั้งสำนักหลอมวิญญาณมาเรามีบรรพชนขั้นแปลงวิญญาณทั้งหมดสามสิบหกคนและดวงวิญญาณของพวกเขาทั้งหมดก็อยู่ในธงวิญญาณล้านดวงนี้ของข้าศิษย์พี่ของข้าคือดวงวิญญาณที่สามสิบหกส่วนข้าถ้าตายก็จะเป็นดวงวิญญาณที่สามสิบเจ็ด wanglin ครุ่นคิดเงียบๆสักครู่หนึ่งแล้วผู้เฒ่าอาวุโสก็เอ่ยขึ้นว่าสหายน้องเซิงเจ้าเข้ามาเป็นศิษย์เอกของข้าไหมเจ้าจะกลายเป็นผู้สืบทอดลำดับถัดไป ของสำนักหลอมวิญญาณแห่งนี้แต่เจ้าต้องสัญญานะว่าจะนำพาแคว้นเซียนของเราไปถึงแคว้นเซียนระดับหกในสักวันหนึ่ง wanglin ตอบทันทีว่าทำไมต้องเป็นข้าด้วยผู้เฒ่าตุ้นเทียนเอ่ยเรื่องนี้อาจจะเป็นความบังเอิญทว่าเขตแดนของศิษย์พี่ข้ามองเห็นอนาคตได้รับรู้ทุกอย่างในดาวเคราะห์ดวงนี้เมื่อเจ้าเหยียบเท้าเข้ามาที่นี่เขาก็เสียแล้วมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเจ้าข้านี้เดิมพันด้วยเขตแดนของศิษย์พี่ข้าอายุขัยของข้ากำลังจะถึงขีดจำกัดในเร็วๆนี้แต่สำนักหลอมวิญญาณของข้ามันยังไม่มีผู้สืบทอดแม้ข้าจะสามารถต่อสู้กับซูซาคุคนปัจจุบันได้ด้วยธงวิญญาณล้านดวงนี้แต่เมื่อข้านั้นตายสำนักแห่งนี้จะจบสิ้นลงและธงวิญญาณล้านดวงจะถูกยึดครองโดยซูซาคุ wanglin หลังจากฟังผู้เฒ่ากล่าวเสร็จก็พยักหน้าและเอ่ยขึ้นว่าตกลงข้าน้อยจะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ท่านผู้อาวุโสจะเป็นแคว้นระดับหกนั้นมันยากเกินไปข้าน้อยมิอาจเอื้อมเจ้าหนูไม่ต้องกังวลไปข้าจะคอยปกป้องเจ้าให้ปลอดภัยเองภายในระยะสิบปีหลังจากนี้เจ้าจงทำให้เต็มที่ผู้เฒ่าตุ้นเทียนถอนหายใจหลังจากกล่าวเสร็จจากนั้นก็ได้ให้ป้ายหินหยกแก่ wanglin พร้อมกับบรรจุข้อมูลการควบคุมธงวิญญาณล้านดวงเอาไว้นี่เป็นกำลังหลักของสำนักหลอมวิญญาณของเราจากวันนี้ไปในภายภาคหน้าเจ้าก็คือศิษย์หลักผู้สืบทอดของสำนักหลอมวิญญาณโดยสมบูรณ์เซิ่งหนิวขอคารวะอาจารย์ wanglin รับป้ายหินหยกและตรวจสอบเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมกับการเป็นเจ้าของธงวิญญาณล้านดวงในอีกสิบปีข้างหน้านี้ผู้อาวุโสเอ่ยเจ้าต้องรีบหาสถานที่ปิดด่านฝึกตนและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าอย่าไปไกลเกินขอบเขตสำนักหลอมวิญญาณจะยิ่งดีมิเช่นนั้นเมื่อเจ้าตกอยู่ในภัยอันตรายข้าก็มิอาจไปช่วยเจ้าทันการได้ wanglin เอ่ยท่านอาวุโสโปรดวางใจถ้าผู้น้อยไม่มีพลังก็คงไม่มีชีวิตมาถึงครานี้ผู้น้อยมีสิ่งที่ทำค้างคาอยู่หากผู้น้อยทำเสร็จสิ้นแล้วจะรีบกลับมาหาท่านผู้อาวุโสที่สำนักหลอมวิญญาณทันทีเมื่อเจ้ามั่นใจเจ้าก็ไปเถอะจากนั้น wanglin ก็กล่าวลาผู้เฒ่าอาวุโสแล้วก็รีบหาสถานที่ฝึกบ่มเพาะทันทีณที่หน้าผาแห่งหนึ่งได้ทำการเปิดมิติรอยแยกห้วงอากาศเชื่อมจิตวิญญาณดั้งเดิมเข้าหากันเรียกร่างหลักก้าวย่างออกมาพร้อมกับคางคกสายฟ้าพร้อมกับผนึกเชื่อมรวมร่างกับความร้อนที่เดือดพล่านกับความเย็นอันหนาวเหน็บเกิดแผ่นดินที่สั่นสะเทือนท้องฟ้าแปรปรวนชั่วขณะมีควันโพยพุ่งออกมาผนึกกลายร่างเป็นเทพโบราณขนาดยักษ์สามดาวพร้อมกับปล่อยลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าออกมาซึมซับจะช่วยให้จิตวิญญาณดั้งเดิมสมบูรณ์รวดเร็วขึ้นหลังจากนั้นก็เอ่ยขึ้นว่าแคว้นเฉวยยี่ลีหยวนเฟิงอสูรโทเผ่ามารยักษ์และผนึกสุนไทที่ลักรอบทำไว้กับข้าถึงเวลาแล้วสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายที่ทำไว้กับข้าในวันนั้นวันนี้ข้าจะตามสสางพวกเจ้าทั้งหมดนั้นให้สิ้นซากทางด้านแคว้นเฉวยยี่หลี่หยวนเฟิงที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ของซุนไทยังไม่หายดีและยังรู้สึกโมโหต่อเซิ่งหนิวอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งโจลี่น้อยหลี่มู่หวานส่งเสียงร้องอย่างดีใจ กับเจ้าพยัคฆ์เสือขาว นางกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข ใกล้ๆเจดีย์เขตแดนระดับเทวะ ร้องเรียกท่านลุงท่านลุง ท่านลุงท่านกลับมาแล้ว wanglin กลับมาพร้อมกับคำสัญญาที่เคยให้ไว้ และสวมกอดโจลี่น้อยอย่างมีความสุข และหันไปมองทหยานทหยานโค้งคำนับเอ่ยขึ้นว่า ขอบคุณท่านเจ้าสำนัก ตอนนี้ศิษย์เริ่มเข้าใกล้ สู่ขั้นตัดวิญญาณมากแล้ว และกำลังรู้แจ้งเขตแดนของตนเองทหยานมอง wanglin ด้วยความปลื้มปิติ ต่อผู้มีพระคุณ จู่ๆ wanglin เอ่ยขึ้น เรียกทหยานผู้อาวุโส ลูกศิษย์ร่วมสำนัก เจ้านั้นใกล้จะบรรลุขั้นตัดวิญญาณแล้ว เจ้าจงไปทางเมืองหลวงของแคว้นซูซาคุตรงนั้น ลองไปหาประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆของเจ้าดู เจ้าอาจจะบรรลุขั้นตัดวิญญาณที่นั่น อย่างแน่นอนภายในสามปี จากนั้นทหยานก็ยิ้มแก้มปริ และมองโจลี่น้อยด้วยความเอ็นดู จากนั้นก็พลันหายตัวไปในพริบตา wanglin หันไปตอบโจลี่น้อย เอาเป็นว่าลุงจะชดใช้ให้เจ้าวันหลังนะ เดี๋ยวลุงจะพาเจ้าออกไปที่อื่นเจ้าจะไปไหม โจลี่น้อยยิ้มแก้มปริด้วยความดีใจที่จะได้ออกมาเที่ยว โจลี่น้อยลืมเรื่องสัตว์พยัคฆ์ตัวใหญ่ขึ้นมาทันที แล้วเอ่ยถามท่านลุงว่า เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี wanglin ตอบกลับทันทีว่า ลุงจะพาเจ้าไปหาเพื่อนเก่า พร้อมกับแผ่สายตารัศมีสังหารออกมา ลี่เอ๋อ เจ้าเข้าไปในเจดีย์ก่อน การเดินทางครั้งนี้มันยาวไกลนัก เจ้าอยู่ในนั้นถึงปลอดภัยข้าจะหายห่วงได้ โจลี่น้อยพยักหน้าให้ท่านลุงอย่างรวดเร็ว และเผยใบหน้าตื่นเต้นว่าจะได้ออกไปเที่ยวแล้ว ดูมีความสุขมาก wanglin ก็สร้างผนึกปิดเจดีย์ไว้ เจดีย์หดเก็บอย่างรวดเร็ว และหันไปมองคางคกสาฟ้า และเอ่ยขึ้นว่าไปกันเจ้าเพื่อนเก่า แล้วก็เหาะเหินพุ่งมุ่งหน้าไป พันธมิตรสี่สามนัก ทางแคว้นชเวยี่ wanglin ปรากฏตัวบนถนนสายหลักแห่งนี้ และระลึกถึงความหลัง เขามองดูถนนที่คุ้นเคย และอดที่จะคิดถึงครอบครัวของต้าหนิวไม่ได้ และก็เหาะเหินผ่านไป ระหว่างเหาะเหินอยู่นั้น จู่ๆก็มีพลังสายหนึ่งใต้ดินโผล่ลอยขึ้นมา ปรากฏว่ามันคือร่างหลักที่ร่างรองทำการเชื่อมจิตเข้าหากันไว้ ระหว่างมุ่งหน้าไป มันทำให้ร่างหลักรับรู้เรื่องราวทั้งหมดไปด้วย และรุดโผล่ลอยขึ้นมารวมร่างกัน กลายเป็นเทพยักษ์โบราณสามดาว ท้องฟ้าพลันเปลี่ยนสีสายฟ้าดังสนั่น แผ่นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ลุกยืนขึ้นอยู่เหนือพันธมิตรสี่สามนัก และแคว้นสำนักชเวยี่ และมีเสียงตะโกนขึ้นว่า หลีหยวน เฟิ่ง และก้าวเท้าผ่านเข้าไป ในหุบเขาหิมะน้ำแข็ง มีเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นว่า เจ้าเป็นใครกัน กล้าเข้ามาบุกรุกในดินแดนหิมะน้ำแข็งของข้า wanglin แค่แผ่กระจายรัศมีขอบเขตออกไป หญิงชราที่ตะโกนเสียงกับผู้อาวุโสทั้งสาม ถึงกับขั้นตกตะลึง เสียงที่ก้าวร้าวเมื่อสักครู่นั้นกลับเย็นลงทันที wanglin ยืนจ้องหน้าด้วยสายตาอันเยือกเย็น จากนั้นก็เกิดการปะทะกันสักพักใหญ่ ทั้งสามผู้อาวุโสพยายามขัดขวาง wanglin เพื่อไม่ให้เข้าไปด้านในเข้าพบหลี่หยวนเฟิง ใช้ฝ่ามือผนึกก้อนน้ำแข็งยักษ์ขนาดใหญ่แปดก้อน พุ่งเข้าโจมตี wanglin แต่ก็ทำอะไร wanglin ไม่ได้ wanglin ก็โบกสะบัดมือก้อนน้ำแข็งก็แตกสลายหายไป จากนั้น wanglin ก็ตะโกนเรียก อีกครั้งว่า หลี่หยวน เฟิง แต่ทันใดนั้นหลี่หยวนเฟิงก็ปรากฏตัวขึ้น และเอ่ยขึ้นว่า เซิ่งหนิว ไม่ได้พบเจ้านาน เจ้าข้ามผ่านเป็นเซียนระดับขั้นตัดวิญญาณระดับปลายแล้วหรือ wanglin ตอบทันท่วงทีว่า วันนี้ข้าจะมาเอาดวงวิญญาณของเจ้า สิ้นคำพูดหลี่หยวนก็ใช้ฝ่ามือผนึกสัญลักษณ์รูปใบชาพลันปรากฏและผลักมันพุ่งเข้าหา wanglin แบบทันท่วงทีแววตา wanglin เต็มไปด้วยอารมณ์ความโกรธแค้นเขายกหมัดขึ้นแล้วต่อยมันอย่างรวดเร็วเข้าปะทะสัญลักษณ์รูปใบชาเข้าอย่างจังเสียงดังสนั่นตูมแรงปะทะทั้งสองแตกสนั่นสะเทือนเลื่อนร่อนทำให้ทั้งสองฝ่ายกระเด็นกระดอนถอยกันไปคนละสองสามก้าวการต่อสู้ระหว่างทั้งสองคนนี้ทุกคนในแคว้นเฉวยยี่ต่างก็เกิดความสนใจเป็นอย่างมากแต่เมื่อเห็นชายชราขั้นตัดวิญญาณทั้งสองคนตายผู้คนต่างก็เริ่มรู้สึกกลัวและก็ได้มีการหลบหนีเอาตัวรอดทำให้เกิดการโกลาหลเกิดขึ้นเหล่าเซียนสิบเจ็ดคนระดับขั้นตัดวิญญาณที่เหลืออยู่ต่างก็กลัวตายทำการหลบหนีพริบตาเดียวรุดเข้าไปในปราสาทหาที่ซ่อนตัวแต่ถ้าพวกเขาไม่ช่วยหลี่หยวนเฟิงแคว้นระดับห้านั้นก็อาจล่มสลายหายไปได้สำหรับพวกเขาแล้วหลี่หยวนเฟิงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของแคว้นเฉวยยี่ตราบใดที่เขามีชีวิตอยู่ก็ถือได้ว่าแคว้นเฉวยยี่นี้ยังคงเป็นแคว้นระดับห้าจู่ๆพริบตาเดียวเหล่าเซียนขั้นตัดวิญญาณก็มาถึงพวกเขานำสมบัติวิเศษออกมาด้วยเพื่อหวังจะโจมตีแต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นออกมาว่าพวกเจ้าออกไปซะไปซะไปซะส่งเสียงกระพือดังเป็นระลอกระลอก wanglin จ้องมองสายตาอันเยือกเย็นเกิดเสียงดังราวกับสวงสวรรค์กำลังพังทลายและดังกึกก้องอยู่ในท้องฟ้านี่คือน้ำเสียงของเทพโบราณสามดาวส่งเสียงร้องด้วยความโกรธเกรี้ยวรวดร้าวและคำรามเสียงอย่างเต็มพลังท้องฟ้าเกิดการแปรปรวนก้อนเมฆในท้องฟ้าเกิดการแตกสลายเกิดมิติรอยแยกห้วงอากาศแผ่นพื้นดินเริ่มสั่นไหวเกิดรอยแยกปริแตกออกจากกันสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นแตกกระจายทั่วพื้นที่เหล่าบรรดาเซียนขั้นตัดวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ใกล้ๆก็ได้รับผลกระทบไปด้วยทุกคนต่างกระอักเลือดล่าถอยออกไปแววตาแต่ละคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไม่กล้าคิดจะโจมตีอีกสายตาพลังอำนาจคู่นี้ก็ได้หันหน้าไปจ้องหลี่หยวนเฟิงอีกครั้ง wanglin ตอนนี้เขาคือเทพโบราณสามดาวเป็นเซียนระดับขั้นตัดวิญญาณระดับปลายมีเขตแดนแห่งชีวิตและความตายแต่เมื่อเขารวมร่างและใช้มันเขาจะกลายเป็นเทพโบราณสามดาวเป็นเซียนระดับขั้นตัดวิญญาณระดับปลายที่สามารถใช้เขตแดนแห่งชีวิตและความตายในร่างของเทพโบราณได้สีหน้าของหลี่หยวนเฟิงเริ่มรู้สึกหวาดกลัวเขาจ้องมอง wanglin และเอ่ยในใจว่าเจ้าหมอนี่พลังอำนาจของมันไม่ได้ด้อยไปกว่าเซียนขั้นแปลงวิญญาณคนใดเลยจากนั้นหลี่หยวนเฟิงก็เอ่ยขึ้นว่าเซิ่งหนิวเจ้าอย่าลากคนอื่นเข้ามาในการต่อสู้ของเราพวกเจ้าทั้งหมดจงหนีไปให้ห่างที่นี่ห้าพันลี้ไม่ว่าใครก็จะไม่อนุญาตให้เข้ามาที่นี่ wanglin ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับกระโจนเข้าหาหลี่หยวนแล้วตะโกนขึ้นว่าหลี่หยวนเฟิงเรามาชำระความแค้นเมื่อสองปีก่อนกันเถอะพร้อมกับส่งกำปั้นยักษ์สีทองพุ่งโจมตีเข้าใส่หลี่หยวนทันทีหลี่หยวนเฟิงมีสีหน้ามืดมนพร้อมกับถอยกลับไปอย่างรวดเร็วและตั้งรับหลี่หยวนโบกสะบัดกลองสีดำขึ้นมาต่อสู้กลองนี้ตีแล้วจะทำให้หัวใจเต้นระรัวขณะที่เสียงกลองดังกึกก้องอยู่นั้นมันก็ส่งผลกระทบต่อ wanglin หัวใจมันสั่นระรัวหยุดนิ่งชะงักไปชั่วขณะหลี่หยวนตีกลองเร็วขึ้นเร็วขึ้นแต่ทันใดนั้นเองก็มีพลังงานพุ่งเข้ามากระแทกเกิดเสียงระเบิดตูมทำให้กลองสีดำแตกสลายหายไป หลี่หยวนกระเด็นถอยร่นออกไปเล็กน้อยสายตา wanglin ดูเยือกเย็นขึ้นพร้อมกับเดินย่างก้าวเข้ามาใกล้ๆและเอ่ยขึ้นว่าหลี่หยวนเฟิงเจ้ามีพลังของเซียนขั้นแปลงวิญญาณแค่นี้หรือ wanglin เดินเข้ามาและหยวนเฟิงก็ถอยหลังออกไปจากนั้นหลี่หยวนเฟิงก็สร้างผนึกลำแสงสีทองขึ้นมาใหม่ลำแสงสีทองนี้มันเปลี่ยนรูปร่างเป็นยักษ์น้ำแข็งสูง หนึ่งพัน ฟุตในทันทีและจากนั้นหลี่หยวนก็หายตัวเข้าไปอยู่ในนั้นทั้งสองต่อสู้กันเกิดเสียงระเบิดตูมตามไม่มีทีท่าจะหยุดสนั่นสะเทือนไปทั่วทั้งแคว้นการปะทะรุนแรงระหว่างหมัดของ wanglin และยักษ์โบราณทำให้พื้นดินแตกระหงระแหงขณะที่ต่อสู้กัน wanglin ตะโกนร้องเต็มไปด้วยพลังและความโกรธสุดขีดวันนี้เจ้าต้องตายหลี่หยวนเฟิงพร้อมกับโจมตีต่อเนื่องหลี่หยวนเฟิงเริ่มรู้สึกมืดมนได้ใช้ฝ่ามือสร้างผนึกพลังลึกลับล้อมรอบตัวเขาขณะเดียวกันนั้นใบชาหลายใบเกิดหมุนขึ้นรอบๆใบชาเหล่านี้กระจายกลิ่นหอมชั้นยอดออกมาอย่างรุนแรงเขตแดนกำลังสร้างรูปธรรมจากนั้นสายตา wanglin ก็สว่างวาบ wanglin ก็คิดได้ว่าเขาถูกเขตแดนแห่งชาของหลี่หยวนโจมตีเมื่อครั้งคราวก่อนหน้านั้นเขามีความคิดหนึ่งของเหล่าเซียนขั้นแปลวิญญาณว่าเราควรที่จะสามารถใช้เขตแดนของตัวเองนี้โจมตีในแบบรูปธรรมให้รุนแรงมากกว่านามธรรมนี้ได้ในขณะนั้นเองด้วยการโจมตีเขตแดนของหลี่หยวนเฟิง wanglin จึงได้คำตอบรุดเข้ามาในหัวของคำถามนี้แล้วในความเป็นจริงนอกจากการแก้แค้นนี้แล้วการต่อสู้กับหลี่หยวนเฟิงก็ยังทำให้ wanglin เข้าใกล้ความพร้อมเพื่อศึกษาคู่ต่อสู้ระดับขั้นแปลงวิญญาณอีกด้วยหลังจากบรรลุระดับฝึกฝนในปัจจุบันแล้วการรู้แจ้งถึงกฎแห่งสวรรค์นั้นก็เป็นหนทางเดียวในการทะลวงผ่านการเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณแต่ทว่าการต่อสู้กับเซียนขั้นแปลงวิญญาณนั้นมันเป็นอีกหนทางหนึ่งในการรู้แจ้งเขตแดนของตัวเองด้วยเช่นกันและมันก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเสาะหาแขนที่เสียหายของซือถูหนานให้พบอาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ยกระดับก็ได้การต่อสู้ของทั้งคู่ดูเดือดเลือดพล่านไม่มีใครยอมใครเมื่อ wanglin จ้องมองใบชาที่รอบๆร่างหลี่หยวนเฟิง wanglin สูดหายใจลึกๆและจิตวิญญาณดั้งเดิมก็เกิดการแผ่กระจายมิติห้วงอากาศที่หลี่หยวนเฟิงผนึกเอาไว้ได้เกิดรอยแยกแตกสลายออกมาจู่ๆก็มีควันเกิดขึ้นจากรอยแยกเกิดเป็นกลุ่มควันโพยพุ่งเป็นจำนวนมากและมากขึ้นเรื่อยๆจนก่อตัวรวมกันกลายเป็นม้วนคัมภีร์ขนาดยักษ์ที่ปกคลุมทั่วท้องฟ้ามันคือม้วนคัมภีร์แห่งชีวิตและความตายตอนนั้นร่างหลักและร่างอวตารของข้ามันได้หลอมรวมกันจึงทำให้เขตแดนของข้าเกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วย wanglin คิดถึงรูปภาพที่พลันปรากฏของเบื้องหลังที่ร่างหลักตอนที่เคยต่อสู้กับผู้คุมกฎแห่งสวรรค์จู่ๆหัวใจก็เต้นรัวเกิดแปรผันอย่างรวดเร็วจากนั้นดวงดาวทั้งสามก็ปรากฏบนหน้าผากเกิดการหมุนเวียนไหลผ่านร่างกายไม่นานนักร่างยักษ์ตนหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นอยู่ตรงด้านหลังร่าง wanglin แผ่รัศมีเปล่งประกายเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้ทำให้หลี่หยวนเฟิงจ้องมองด้วยความตกตะลึงจิตใจเริ่มมีอาการสั่นเทาใบหน้าดูเคร่งเครียดและเอ่ยขึ้นว่านี่มันเขตแดนอะไรกันนี่จบตอนแล้วเดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้าตอนที่เก้าสิบช่วงที่หนึ่งกันนะครับ